ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ เป็นนิมิตหมายที่ดี FC แม่เย็นจิตเอาตัวเลขมาให้พ่อแต้มแล้ว เนาะครับเนาะ ครับนี่ครับแม่เย็นจิตพรเทวีวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 66 มีทั้งเลข 3 ตัวเลข 2 ตัวแต่ว่าเลข 2 ตัวนี่สิเป็นบนล่างนะครับเดี๋ยวพ่อแต้มสิมาตัด ครับมาตัดให้มันเหลือหน่อยหาง ลงกว่าเก่าอันนี้มันหลายนะครับ จะคู่แล้วนี่ไล่ไส้เลย นะครับเนาะ เอาเดี๋ยวจังไหนกับเบิ่งน้ำกันเนาะ FC เนาะ ครับ FC ก่อน พ่อแต้มเสียมาตัดพ่อแต้มเสียมาเบิ่งใส่กับเลขพ่อแต้ม นี่นะครับสูตรนี้เดินดี นะครับเลขบนบนนะครับนี่ งวดที่ผ่านมา012นั่นบ่ครับมา2 272งวดนี้มันได้567นะครับ มันนี่567นี่พ่อแต้มเสียมาตัดใส่กับซุมนี้ นะครับเดี๋ยวมาวางไว้ทับใกล้ๆกันเนาะครับ FC เนาะ ครับนี่เอา สิได้เบิ่งน้ำกัน แต่ว่าวันนี้เลขบ่มาน้ำกันก็มีนะครับพ่อแต้มจะเริ่มตัดก่อนเลขที่ไม่น่าลงทุน นะครับ961เดี๋ยวเบิ่งที่เราหน่อยเนาะ พอเตรียมตัดแล้ว961นะครับ956เลขพอเตรียมนี่บ่เคยมานำกันนะครับมายาก นะครับ956นี่ก็ตัด ครับ บานนี้มีอีกสูตรหนึ่ง เตรียมก็จะเบิ่ง ครับ678แม่นบ่ครับ งวดนี้มันได้901อันนี้ก็มานำกันยาก นะครับ มานำกันยาก นี่คือหลักฐานการตัดนะครับบ่มันจะว่าสิมาตัดมั่วๆบ่ได้เด้ครับเนาะ FC เนาะ ฉะนั้นแล้วบาดนี้901พอเตรียมสิตัด ครับ แต่ว่าถ้า FC มักก็เอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาอีกก่อน ตัดแล้วไป3หาง หางที่4 0 6 7 6กับ7นี่ก็มานำกันยากนะครับ เอาใส่ละ บ่เห็น FC ยาวหลายนี่เอา0 6 7ตัดไปอีกตัวหนึ่ง ตัวที่2 5 6 7ตัวที่3มันเลยตัวที่5ตัวนี้1 2 3 4 5เนาะ
ครับหาคู่
ครับหาคู่แล้วบานี้6
หา
0 1 0กับ1นี่พอเตรียมมาให้เบิ่งแล้วหั่น มานำกันยาก นะครับ อีกตัวหนึ่ง701 นะครับ ตัดไปแล้ว1 2 3 4 5 6 7ตัว บัดนี้พ่อแต้มสีเด่น เด่นให้ นะครับพ่อแต้มตัดได้ซ้ำนั่นล่ะ หรือว่า FC ตัดซอยกันก็ได้เนาะครับเนาะ ตัวเด่นๆตัวพ่อแต้มมักที่สุดๆเนาะครับเนาะ สิมี เบิ่งนำกันนะเบาแหลม
ครับผม
มักตัวใด
615 715มาพี่น้อง ครับมักหลายเลย715เลยพี่น้อง
นี่ครับตัวนี้ตัวหนึ่ง เอาเหลือจากหางมันที่พอเตรียมไม้ไว้ นะครับ1 2 3 4 5 6 7หางนี่
7 หาง
หน่อยลงมาเนาะครับ FC เนาะ
907นี่นะ มักอยู่เลย907
โอ้ตัว ใช่ไหม
นี่
907นี่ก็กันไว้ก็ได้นะครับ
ตัว
เป็นตัวรองลงมาก็ได้นะครับ นี่ 917นี่ก็งาม คันว่าเพิ่น7มานะครับเพราะว่ามัน5 6 7เห็นบ่ครับถ้า7มามันก็จะเป็นไปได้คือกันเอาอีกเติมไปอีกก็ได้นะครับ ถือว่ายัง บ่หลายที่ทำนี่เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9หาง ครับ โอ้ดีตัวหนึงนี่เนาะตัวนี้ก็งามนี่
ครับ 906ครับ
906นี่ เอาพอดี10ตัวเว้นบ่ นี่
นะครับฟังนี้5ฟังนั้นก็5
เหลือ10หาง นี่ FC แคปหน้าจอไว้เลยครับพอเตรียมสิบ่ได้จดออกมาอีกเนาะครับเนาะสิเอาซ้ำนี้เอาสีเลย วันนี้เลข2ตัว อีกเขามาหาเลข2ตัวบาทอันนี้เอาออกซะนี่เนาะ FC นี่ เอาเบิ่งนำกันเลข2ตัว เลข2ตัวนี่เป็นบนล่างนะครับ นี่ครับงวดที่ผ่านมา ครับใครได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็น แม่นบ่ครับเป็นลายมือพ่อแต้มเขียนพร้อม เอาคือบริษัทแท้
กดครับ โฟกัส ครับ
เอาพอเห็นแล้วเนาะ FC เนาะ เลข3ตัวบ่เข้า นะครับแต่ว่าเลข2ตัวเข้า 09แม่นบ่ครับ FC 09เข้าล่าง นะครับ นี่คือหลักฐานเก่าเด้อครับเด้อนี่ เอาเข้าใจแล้วเนาะ FC เนาะ ครับบาดนี้พ่อแต้มก็สิตัดคือกัน ตัวใดมันเด่นกว่าหมู่ที่เฮาเห็นว่า
อยู่นี่บ่ ครับ
เดี๋ยวได้ FC ได้สิเอา อันนี้เก้าสูตรนะครับเก้าสูตรพ่อแต้มเอามาร่วมกันอยู่นี่ บัดนี้สิมีตัวคัดนะครับคัดตัวเด่น เดี๋ยวบ่าวแหลมกำลังเบิ่งอยู่ตัวใดมาหลายกว่าหมู่
30ครับ07
เอา30มาแล้ว นี่ตัวเด่น
30นี่
จะคะแนน
เด่น 1 2 3 4 5 6 7ครับ
จากเก้าสูตร
ครับจาก9สูตร
ส้นอยู่7สูตร
ชนอยู่7สูตร
03 30กลับเอานำ FC
03 กับ 07ด้วยพี่น้อง
กับ07ตัวหนึ่ง
07กับชน7สูตรคือกัน
โอ้นี่ส้น7สูตร
ครับ
9จาก9สูตร
ครับ
ส้น7สูตร คือ07กับ
0 30 ครับ30
30
03พี่น้องกลับตัวไว้นำ
มีตัวกันตัวรองลงมาอีกบ่
นี่ครับ ครับสูตรที่เดี๋ยวนะครับ5 9สูตรชนที่5สูตรครับ ชนที่5สูตรจะมี60ครับ
60อีกตัวหนึ่ง
ครับ60
ตัวนี้ส้นหาสูตรมั้
ครับ5สูตรครับ
นี่ครับ60ส้นหาสูตร
ครับผมแล้วก็38ครับพี่น้อง
38นี่บ่มานำกัน
แม่นบ่ครับ
แม่น เดี๋ยว
38ชน5สูตรครับผม
37 38ตัดได้เลยครับ
ถ้าพี่น้องมักกะมันชนอยู่5 สูตรเด้อพี่น้อง
อันนี้ส้น7 สูตรนะครับแล้วนี่ FC 7สูตร
ครับอันนี้ชน 7ครับ
7นี่ก็7สูตร
แม่นครับ
อันนี้ส้นหาสูตรเนาะ60 เนาะ
ครับครับผม
นี่ครับ
มาในที่ชน4สูตรด้วยครับมาเนี่ย
ส้น4สูตรมีตัวใดอีก
นี่จากเก่าสูตรนะครับเนาะจะมี36
36ตัวหนึ่ง
ครับผม
3 36ส้นจากสูตร
4สูตรครับผม
โอ้ส้น4สูตรคือ 36 4สูตร
ครับ ครับ 3สูตรเอ้ย4สูตร36ครับผม
มีส้น4สูตร36
ครับ แล้วก็67ครับพี่น้อง
67ส้นจากสูตร
4สูตรเหมือนกันครับ
67ส้น4สูตร
ครับ 08เอ้ยครับผมแมนครับ08ครับชน4สูตร
08ก็ส้น
จาก9สูตรครับ
08 08ก็ส้น4สูตร
ครับ
อันนี้ขออนุญาตเอาไว้ก่อน ทาสีไว้ก่อน นี่ก็4สูตร
ครับตัวรองลงมาจะเป็น
เอาซ้ำนี่ละ
เอาสำเนียงว่าครับนอกนั้นจะน้อยลงละ
พอแล้ว เมียน4หางเนาะ
ครับ
บานนี้ เด่นสุดแม่นบ่บาแหลม
ครับ ครับเด่นสุดครับพี่น้อง 30ครับแล้วก็07ครับพี่น้องเด่นสุด
บานนี้ ครับเด่นสุดคือ07กับ30โอเคเนาะอีซี่เนาะเข้าใจเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อเตรียมขออนุญาตวงกลมไม่ได้ตัวเด่นสุดๆเลย
ครับมันจะได้ชัด
มันจะได้ชัดเจน นี่ครับ เด่นสุด30 03กับตัวพร้อมนะครับเด้อ FC ครับบัดนี้ก็07กับ70นำ คือ2 2 2ตัวนี้ส้น7สูตรเด่นสุดๆคือพ่อเตรียมไม้ไว้วงกลมไว้ ตัวกันตัวร่องมากก็มี36 60 08เข้าใจเนาะ FC เนาะ ครับ เอาบันนี้เดียวเอาเบิ่ง FC แคปหน้าจอไว้บัน ครับ ที่เหลือจากที่พ่อเตรียมเน้นให้แล้วมักตัวใดเฮาก็เอา นะครับ สถิตินะครับเนาะพ่อเตรียมขออนุญาตเว้าสถิติที่ผ่านมา ที่งวดมื้อนึงบ่เข้านะครับเด้อ ไปเข้าเลขล่าง09เลข2ตัว เลข3ตัวงวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับแต่ว่าหลังจากนั้นไปเข้ามาแล้ว9งวด งวดที่10งวดที่ผ่านมานั้นหลุดนะครับเลข3ตัว แต่ว่าเลข2ตัวเข้า09ตรงๆ ครับก็มี30นี่เด่นสุด07เด่นสุด ครับตัวกันรองมากอะ60 08ครับมักตัวใดสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเด้อครับเด้อ FC เด้อ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณแม่เย็นจิตพรเทวีหลายๆเด้อครับเด้อที่ให้แนวทาง มาเนาะครับเนาะ ครับขอให้มันเข้าเดินต่อเนาะ FC เนาะก็ถือว่าบ่หลายหาง
บ่หลายหาง
10หาง
ครับมี10หาง
ครับตัวนี้บ่แม่นนะครับ ตัวนี้บ่แม่นนี่
ครับ
ตัวนี้บ่แม่น นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้ ครับเอาไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะก่อนมันสิเบิดก่อนมันสิอั้นก่อนมันสิดัง นะครับขอให้ เข้าอีกเนาะครับเนาะขอให้ FC ได้โชคๆมันๆกัน ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำอีกคือเก่านะครับเด้อ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มีเนาะครับเนาะ ครับมีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม